ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับทางช่อง DuangDD Channel นะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์บอลนะครับเรามาเปิดดวงดูดวงทำนายดวงกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนดวงจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับคนพุธกลางคืนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับดวง ที่ผ่านมานะฮะในแต่ละเดือนนะครับก็อาจจะมีความสบายลำบากแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นครับการดูดวงนะครับเป็นเพื่อแนวทางนะแนวทางในการใช้ชีวิตของตัวคุณเองนะครับโอเคไปเปิดดวงกันเลยนะครับการงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหการงานของคุณเนี่ยนะครับอาจารย์มองดูว่าโปรเจกต์ต่างๆนะครับค่อนข้างมาดีนะครับคนที่ตกงานนะครับมีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับคุณอาจจะได้รับงานที่ค่อนข้างที่จะมีความยากขึ้นกว่าเดิมใครที่เรียกว่าใครที่ตอนนี้ ที่บอกว่า งานง่ายๆนะทำงานง่ายๆสบายๆหยุดไว้ก่อนนะครับหยุดความคิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ในอนาคต ในเดือนเนี้ยในอนาคตหลังจากเนี้ยในเดือนสิงหาคมเนี้ย มีโอกาสที่จะได้เจองานที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ความพยายาม นะครับใช้ความยากขึ้นนะครับมีความยากขึ้นในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเตรียมตัวตั้งตัวไว้ให้ดีนะครับการงานนะครับถ้าเป็นงานเกี่ยวกับงานต่างประเทศงานสื่อสารงานเดินทางอาจารย์มองดูว่าคุณจะสามารถทำได้ดีนะครับมีโอกาสได้ไป พบปะผู้คนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างประเทศหรือบุคคลที่อยู่ทางไกลต่างแดนต่างถิ่นต่างทางนะครับหรืองานเกี่ยวกับการเดินทางทำนู่นทำนี่กันไปเรื่อยเปื่อยนะครับอาจารย์มองดูว่าเป็นงานที่ดีนะเจองานที่ดีนะครับการงานก็ ไหลลื่น คล่องตัวดีขึ้นนะครับ การเงินครับการเงินเป็นอย่างไรนะฮะการเงินโอ้โหได้ไพ่กระทิงทองนะครับการเงินมาดีเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับ ในเรื่องของโบนัสหรือผลตอบแทนบางอย่างนะครับการเงินค่อนข้างที่จะดีนะครับความสำเร็จ กำลังจะตามมาสิ่งต่างๆที่คุณทำไว้เมื่อในอดีตหรือเมื่อที่ผ่านๆมานะครับปัจจุบันเนี่ยอาจารย์มองดูว่า คุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของการทำงานในตรงนี้ ได้ดีเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การเงินด้วยนะฮะการเงินสำเร็จเลยทีเดียวเห็นไหมครับ มีคน แสดงความยินดีปรบไม้ปรบมือนะครับ ถือ ถ้วยรางวัลนะครับ กระทิงเนี่ยนะครับเป็นความหมายของขาขึ้น นะ ถ้าคนบอกว่าได้ ถ้าเราได้ไปหุ้นนะ เล่นหุ้นหรือได้ไปตลาดหลักทรัพย์เราจะเจอกระทิงกับหมีใช่ไหม กระทิงเนี่ยเขาเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับแสดงว่าการงานก็คึกคัก นะครับ แข็งขันขยัน นะครับ การเงิน ก็มาแบบว่า กระหน่ำ summer sale นะฮะสาธุ <laughs> การเงินนะครับกระหน่ำ summer sale มาให้คุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับการเงินไม่มีอะไรที่มีปัญหานะครับ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วต่อไปความรักนะฮะ ความรักในการแบกรับภาระหรือการที่เราเอาความทุกข์ความระทมความลำบาก ของคู่รักนะครับหรือของใครเข้ามาคิด นะครับในส่วนตัวของเรานะครับก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นดั่งรูปนี้นั่นก็คือแบกรับภาระ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บ้าน ในเรื่องของความรักภาระหน้าที่ต่างๆเรารับผิดชอบเพียงคนเดียวนะครับช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับคนโสดอาจจะยังไม่มีใครเข้ามานะในช่วงนี้นะครับนะเป็นช่วงที่แบบว่า ต้องเคลียร์ตัวเองพิจารณาตัวเองยังไม่พร้อมยังไม่เหมาะที่จะเจอใครหรือเอาใครเข้ามาในชีวิต คนมีคู่นะครับก็อย่างที่บอกครับ การที่ ยึดติดบางอย่างนะครับยึดติดในความรักหรือยึดติดในคู่ของคุณเนี่ยทำให้เกิด ปัญหา เกิดความ ผิดหวัง เหนื่อยหน่ายในบางอย่างก็ต้องปล่อยบ้างนะครับปล่อยบ้าง นะครับนี่ก็เป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับดวงเป็นอย่างไรกันบ้างครับดีไม่ดีอย่างไรอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์ข้างล่างให้อาจารย์ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอทุกคนแข็งแรงสุขภาพดีและก็ดวงดีอย่างที่เปิดไพ่มาในวันนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ